รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ BASF สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันพฤหัสบดีนะคะ 28 มกราคม 2559 เช้าวันนี้สดใสกับปุ๊กกับแต่เช่นเคยนะคะ
ใช่ค่ะ
และแน่นอนเห็นหน้าเราสองคนในยามเช้าแบบนี้ คุณผู้ชมจะได้ชมข่าวสารด้านการเกษตรดีๆ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ในช่วงแรกค่ะ มีหลายประเด็นหลายเรื่องเลยนะคะ ที่เป็นข่าวสารด้านการเกษตรที่เกิดขึ้น รวบรวมไว้ให้ได้ติดตามชมแล้วกับช่วงนี้นะคะ เกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
เกษตรรอบวันมาเริ่มกันที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปุ๋ยหมักบ้านห้วยโยง หมู่ที่ 4 ตำบลหินตก อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช นายสุรเดชเตียวตระกูล อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการต่างๆ ของกลุ่มพร้อมกล่าวว่าพื้นที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 11 ซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแล 7 จังหวัดภาคใต้ และรับทราบถึงปัญหาในแต่ละจังหวัดที่มีความแตกต่างกัน หลังจากนี้ตนได้สั่งการให้ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินทั้ง 7 จังหวัดให้นำปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ปัญหาที่ได้รับทราบจากเกษตรกรในพื้นที่แต่ละจังหวัด เพื่อนำไปหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด หรืออาจมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับปัญหาที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรแต่ละพื้นที่ เช่น จังหวัดที่มีพื้นที่ทำการเกษตร มีปัญหาดินเปรี้ยว ดินเป็นกรด ให้คำนวณพื้นที่ และนำโครงการของสถานีพัฒนาที่ดิน ลงไปดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกร นอกจากนี้ตนยังมอบนโยบายให้กับผู้อำนวยการ หัวหน้าส่วนและพนักงาน ให้นำนโยบายของนายกรัฐมนตรี เกี่ยวกับการส่งเสริมเกษตรกรเพื่อลดต้นทุนการผลิตเพิ่มรายได้ ให้ความรู้กับกลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ด้านนายวิเชียรทองพูนศรีประธานกลุ่มกล่าวว่ากลุ่มปุ๋ยหมักบ้านห้วยโยง หมู่ที่ 4 ตำบลหินตก อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีกรมพัฒนาที่ดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้การสนับสนุน โดยปัจจุบันกลุ่มมีกิจกรรมส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ โดยให้ความรู้และผลิตปุ๋ยอินทรีย์จำหน่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่ในราคาพิเศษ กลุ่มมีการปลูกพืชแบบผสมผสาน 3 ชั้น ได้ประโยชน์ 4 ชั้น เช่น ปาล์ม ไม้ไผ่ สมุนไพร เป็นต้น นอกจากนี้กลุ่มมีกิจกรรมสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ปลูกพืชทดแทนการปลูกยางพารา โดยเมื่อปี 2558 ได้ตัดโค่นต้นยางพารา แล้วปลูกไผ่หวานกิมซุง สลับกับปลูกทุเรียนเทศเป็นไม้ยืนต้น โดยระยะสั้นปลูกข้าวโพด2รุ่น แซมด้วยมะละกอและถั่วดาวอินคา ซึ่งการบำรุงพืชใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพเป็นหลัก
นโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็เป็นนโยบายอยู่แล้วว่าดังทำยังไงจะต้องให้ กระทรวงเกษตร ลดต้นทุนให้เกษตรกรให้ได้ แล้ววันนี้พี่วิเชียรเนี่ยเป็นผู้นำชุมชน แล้วก็เป็นหมอดินอาสาของผม ซึ่งประจำอำเภอพี่เชียรก็เอา องค์ความรู้เนี่ยของกรมพัฒนาดินเนี่ยมาทำการลดต้นทุนให้กับเกษตรกร แล้วก็นโยบายของ รัฐบาล ท่านก็ต้องการให้มีการปลูกพืชแบบผสมผสาน ไม่อยากให้ปลูกพืชเชิงเดียว เช่นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะปลูก ยางปลูกปาล์มแล้วก็ปลูกอย่างเดียวณวันนี้พี่เชียรเนี่ยเอาองค์ความรู้จากกรมพัฒนาดินจากส่วนราชการจากท่านนายอำเภอเนี่ยเอามาผสมผสานกัน ในพื้นที่เนี่ยพี่วิเชียรเนี่ยซึ่งเป็นหมอดินเนี่ยเป็นแกนนำหลักเนี่ยของชุมชนเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จาก ที่ดินอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการและเป็นอินทรีย์ ครับตรงนี้ขอชื่นชมฮะ
มาต่อกันที่นายอภัย สุทธิสัง อธิบดีกรมหม่อนไหมกล่าวว่าจากนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งยกระดับคุณภาพสินค้าพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่านั้น กรมหม่อนไหมเห็นถึงความสำคัญของการนำการออกแบบมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาผ้าไหมและผลิตภัณฑ์โดยการสอดแทรกวัฒนธรรม องค์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์และจุดเด่นเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผ้าไหมและผลิตภัณฑ์ซึ่งจัดทำโครงการพัฒนาลวดลายผ้าไหมและผลิตภัณฑ์ไหมไทยปี 2559 ขึ้น โดยร่วมกับมหาวิทยาลัยที่มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับการออกแบบ 6 มหาวิทยาลัยได้แก่ 1. มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 2. มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ 3. มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร 4. มหาวิทยาลัยมหาสารคาม 5. มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม และ 6. มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ โดยนำนักศึกษาจาก 6 สถาบันมาเข้าร่วมดำเนินงานโครงการสำหรับการดำเนินงานโครงการพัฒนาลวดลายผ้าไหมและผลิตภัณฑ์ไหมไทยนั้น กรมหม่อนไหมได้ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2558 โครงการพัฒนาลวดลายผ้าไหมและผลิตภัณฑ์ไหมไทยปี 2559 นี้จะนำนักศึกษาลงพื้นที่เป้าหมายใน 4 จังหวัดได้แก่ สุรินทร์ ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสกลนคร โดยให้นักศึกษาได้ลงพื้นที่พูดคุยกับเกษตรกรเพื่อศึกษาเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น และนำมาออกแบบลายผ้าให้มีอัตลักษณ์และพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของตลาด
กรมหม่อนไหมจำเป็นต้องสนับสนุนเปิดตลาดให้กว้างขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจะโยงหาเกษตรกรที่มีความมั่นคง เรื่องของการออกแบบลวดลายผ้าเป็นหนึ่งในนั้น โดยร่วมกับมหาลัยนะครับ จะมีมหาลัยอยู่ 6 แห่ง พอลวดลายที่ทันสมัยเนี่ยเยาวชนคนรุ่นใหม่ดูแล้วน่าใส่ แล้วทั้ง 6 มหาลัยก็ร่วมกันกับกรม โรดโชว์ด้วย ออกสู่ตลาด
มาปิดท้ายกันที่นายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมวิชาการเกษตร เปิดเผยถึงกรณีที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตอาทิธุรกิจปุ๋ย ยาฆ่าวัชพืช ยาฆ่าแมลง รวมถึงพันธุ์พืช ซึ่งมีผู้ผลิตที่ผูกขาดตลาด และเป็นผู้กำหนดราคาตลาดได้ ก่อให้เกิดการผูกขาดปัจจัยการผลิต โดยทางด้านกรมวิชาการเกษตรยืนยันว่ากรมมีภารกิจในการตรวจสอบ และให้ความรู้แก่เกษตรกรในเรื่องของการเลือกใช้ปัจจัยการผลิตที่ดี เลือกเมล็ดพันธุ์พืชให้ตรงตามความต้องการ หรือแม้แต่การส่งเจ้าหน้าที่สารวัตรเกษตรกว่า 400 นาย ลงพื้นที่ตรวจสอบและควบคุมแหล่งผลิต และร้านค้าจำหน่ายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรทั่วประเทศ 43,000 กว่าแห่ง เพื่อควบคุมปัจจัยการผลิตให้เป็นไปตามมาตรฐาน โดยได้กำชับให้สารวัตรเกษตรตรวจสอบอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะในช่วง 3 เดือน ก่อนเข้าฤดูเพาะปลูก เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เกษตรกรต้องหาปัจจัยการผลิตเตรียมไว้เพาะปลูก หากพบเบาะแสร้านค้า หรือโรงงานผลิตและบรรจุกระทำผิดให้แจ้งสารวัตรเกษตรให้ตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายทันที และในปี 2559 นี้ได้มีการปล่อยขบวนรถสารวัตรเกษตร ลงพื้นที่แล้วเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ใช้ปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ ราคายุติธรรม เป็นแนวทางลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรอีกทางหนึ่ง
ปัจจัยการผลิตตรงนี้ผมมองไป3ด้าน 1คือปุ๋ย นะครับตรงนี้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์ก็ตาม อันที่2คือสารเคมีทางด้านการเกษตร อันที่3ก็คือเมล็ดพันธุ์ ถามว่ากรมวิชาเกษตรปล่อยให้มีการผูกขาดจริงหรือไม่ ถ้าเราไปดูการขึ้นทะเบียนของปุ๋ยเคมีที่ขายในประเทศ นะครับ มีการขึ้นทะเบียนเป็นพันๆทะเบียน นะครับ มีบริษัทที่มาจดทะเบียนเป็นร้อยบริษัท นั่นก็คือปุ๋ยนั้นมีความหลากหลายของสูตร และตราและเครื่องหมายการค้าที่ผ่านการรับรองในปริมาณที่มาก บริษัทต่างๆที่มาขึ้นทะเบียนก็มาก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการ เข้าไปแข่งขันในตลาดในการขายเนี่ยมีมากมากเกินจำเป็นแล้วด้วยซ้ำหรืออย่างเช่นสารเคมีขณะนี้เนี่ยมีเป็นหมื่นยี่ห้อหมื่นชนิด ถามว่าถ้าอย่างนั้นเป็นการผูกขาดแล้วกรมวิชาเกษตรไปส่งเสริมการผูกขาดหรือไม่ยืนยันนะครับว่า เป็นหมื่นชนิดหมื่นยี่ห้อจำหน่ายในประเทศมันตามความเห็นผมมากเกินไปด้วยซ้ำยืนยันว่าปัจจัยการผลิตในแง่มุมที่ผมมองทั้ง3ชนิดที่เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ กรมวิชาเกษตรขึ้นทะเบียนและอนุญาตให้มีการจำหน่าย แต่เรื่องของการกำหนดราคา ซึ่งเป็นทั้งหมดเป็นสินค้าควบคุม ภายใต้การดูแลของกรมค้าภายใน
รายการเราไม่ได้มีข่าวมาฝากอย่างเดียวนะคะน้องแต่สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเทคนิคดีๆในการทำการเกษตรอยากรู้จักกับเกษตรกรคนเก่งรายการเรามีมาฝากเหมือนกันค่ะในช่วงหน้ากับเกษตรมีดีวันนี้น้องแต่มีเรื่องอะไรมาฝากคะ
ค่ะ เกษตรมีดีวันนี้น่าสนใจมากๆค่ะพี่ปุ๊กเพราะว่าจะเป็นการสร้างลวดลายบนผลเมลอนนั่นเองนะคะเขาจะมีวิธีการอย่างไรติดตามรายละเอียดในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ